ทั้งแดดทั้งลม มันดูอีกฝาก วันนี้เช่นเคยยายสวยกินข้าวคนเดียว กินข้าวกับอะไร ถึงได้น่ารัก สวยเหมือนอย่างนางฟ้า เสียซุปน้ำไหม ซุปเห็ดก็ได้ <laughs> นี่ว่าซุปน้ำใหม่พะนะ บาด ซุปเห็ดบ่พอแกงเห็ด ตำแจ่ว ปลาแดก อันนี้ของแม่แตนตรงนี้ ยายสวยบ่ให้กิน แซ่บไหม กินจักซ้อนแล้วเขานะ ได้พอสามซ้อนแล้วยัง คุณนะ <laughs> ซุป มันไหลกะทิออก ซุปเห็ดไข่ ซุปเห็ดตะไคร้ <laughs> สิเล่นมุกกับเราแล้วก็สิบ่ทันเฮาดอก แซ่บ กินหลายๆเด้อ อืม ดอกสะเลตีเล็บหู อ่า นึ่งปลา เคล็ดลับยายสวยอันนี้ก็ปลา แจ่ว ไปนะ นั่งพับเพียบเรียบร้อย ยา น้ำพร้อม ก็ได้กินผู้เดียว <laughs> ผู้ใดสิมากินน้ำ ฮะ นู่นแล้ว เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแน่เนี่ย เซย คันเว้าค่อยๆเซย บ่ได้สนใจไผเด้อ บ่ได้ยิน แซ่บอยู่บ่ เอิ้นพี่น้องกินข้าวนำแน่นี่ นี่พี่น้องอยู่ในโทรศัพท์นี่เอิ้นกินนำแน่
มันมันกินรถ มาพี่น้องทางไหน
พี่น้องทางใด กินสิพาไปสับหน่อไม้บัดนี้ ไปบ่ แดด แดดดีคักฮ้อน วันนี้วันที่ยี่สิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมบ่มีลมมื้อนี้ แถมแดดอีกต่างหาก